รถเมล์ คะนึงนิจนะครับก็เปิดใจเรื่องความรักและเจ้าตัวเนี่ยก็เผยผ่านเผยนะฮะบอกว่าคุณบอลเนี่ยแฟนหนุ่มนอกวงการ ก็รู้จักกันจากการแนะนำของเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยก็รู้จักกันมาเกือบๆสามปีแล้วแหละ เขาเป็นคนธรรมดาปกติเลยก็ง่ายๆ เป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เข้าใจในสิ่งที่รถเมล์ทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานในวงการหรือว่าในเรื่องครอบครัว การใช้ชีวิตแต่ว่าสำคัญที่สุดเนี่ยคือครอบครัวเขาต้อนรับรถเมล์และรักรถเมล์คือรถเมล์เนี่ยสัมผัสได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้รู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าเราเลือกใครสักคนหนึ่งที่จะอยู่ด้วยกัน เราก็อยากจะ เราก็อยากให้เราเนี่ยอยู่กับครอบครัวเขาแล้วมีความสุขที่อยู่ด้วยกันเช่นเดียวกัน
เรื่องของการลงรูปคู่นะคะแล้วก็ขอแต่งงานจริงๆนั้นมันมีการพูดคุยกับพี่บอลมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะแต่ว่าแค่ว่าเราเนี่ยพูดชัดเจนหรือบอกเป็นทางการกับทุกคนว่าวันนี้เราตกลงกับคุณนะคือจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนก็ไม่รู้เลยนะนอกจากเพื่อนที่สนิทกันมากๆถึงจะรู้แต่ครอบครัวรถเมล์นั้นรู้กันหมดค่ะส่วนเรื่องของแหวนนะคะรถเมล์ไม่ทราบราคาเพราะเป็นของคุณแม่ของเขาเป็นแหวนตั้งแต่คุณแม่ของเขานั้นแต่งงานแล้วก็ส่งต่อกันมาเป็นรุ่นสู่รุ่นค่ะส่วนงานมั่นและงานแต่งนะคะคาดว่าอาจจะเป็นช่วงปลายปีปลายปีนะคะไม่น่าจะเกินต้นปีต้องดูสถานการณ์ด้วยแต่เราก็แพลนไว้คร่าวๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ